สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรนำเสนอเมนู ผัดสับปะรดเห็ดหอมนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็จะมีสับปะรดนะคะ เราหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้สับปะรดเยอะเลยค่ะนำมาทำอาหารได้ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็นี่คือเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนั้นเรานำไปแช่น้ำแล้วเราก็ทอดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะนิดหน่อย ซอสและซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสเห็ดหอมเจนะคะ แล้วก็กระเทียมเล็กน้อยค่ะบุบแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเหยาะพริกไทยลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ใส่สับปะรดลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เมื่อใส่น้ำแล้วนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ซอสเห็ดหอมเจลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อน ต่อด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ และซอสนะคะ2ช้อน ผัดให้เข้ากันค่ะ ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ สับปะรดนี้จะมีทั้งรสเปรี้ยวและหวานอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ ตอนนี้นะคะ สับปะรดและเห็ดหอมสุกแล้วนะคะ เราก็โรยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ ต่อด้วยการใส่หอมนะคะ ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดสับปะรดเห็ดหอมนะคะ คุณสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่ยุ่งยาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ จากสับปะรดและเห็ดหอมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ